ยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายได้อะไรกินข้าวคะนี่ ยาย ยาย
ค่ะ
พ่อแท้ยาย ยายมากินข้าว
ค่ะ ทานข้าวทานข้าวทานข้าวที่นี่อร่อยค่ะ
มื้ออันนี้มื้อไหน มื้อไหนนี่
อันนี้มือตอน11 โมงกว่าเดือนจะเที่ยงแล้วค่ะ
อืม อันนี้
เจ้าของร้านค่ะน่ะใจดีใจดีดวง ลาบดักแด้เคยมีไหมอาหารอีสานอร่อยค่ะ
ว้าว ทานให้หมดไหมนี่ ทานให้หมดนะคะหมดไหมนี่
ก็ไปเรื่อยๆอาจจะหมดอาจจะหมดนี่แหละ ทานเรื่อยๆค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
โอ้นิดเดียวเองอายุไม่มากเลย คล้ายๆนะ รองพวกวัยรุ่นนิดหน่อย86ค่ะ
อืม น่ารักแท้คุณยายนี่ อ่า
รองวัยรุ่นนิดหน่อย86แล้วค่ะ
86
หนึ่งหลังไม่โกงไม่โกงอะไรเดินได้ทุกอย่างสบาย
สบายกินข้าวอร่อย
อร่อยมากนอนหลับด้วยกิน อร่อยด้วย มันอร่อยที่อาหารอย่างไอ้ลาบดักแด้ของร้านแม่พิมพ์ปลาเผาน่ะ
ภาษาสุรินทร์เราเขาเรียกอะไรนะคะคุณยาย
ภาษาพื้นเมืองเรา
จ้า
ลาบดักดื้อ
อ๋อ ลาบเดาะดื้อ
ลาบดักดื้อ
แปลว่าลาบดักแด้
แปลว่าลาบดักแด้
อืม
อร่อยมาก
มุตตาลาบคนดื้อหนู
อันจะเรียนเมียกระเมื่อกำไป
โอเคค่ะขอบคุณคุณยายนะคะวันนี้มาทานข้าวนะคะลาบดักแด้ไม่ใส่พริกนะคะ